สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้นะครับผมช่วงเช้าฝนตกเพิ่งหยุดนะครับผมวันนี้นะครับ ก็จะคัดเลือกบอนสี ที่เป็นไซส์แม่พันธุ์หรือว่าฟอร์มกอต่างๆนั้นมาให้ทุกท่านนั้น ได้รับชมกัน วันนี้นะครับผมจะคัดเลือกบอนที่เป็นฟอร์มกอมาให้ทุกท่านนั้นได้ เอฟ ไปเข้าสวนกันเด้อครับผม นี่ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้าผู้ใจดีนะครับผมที่เพิ่นช่วยอุดหนุนบอนสีพระนคร แล้วก็จะมีบอนสีกวนอิมที่ลูกค้าเพิ่นเอฟไปนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมี บอนสีที่เป็นฟอร์มกอเดี๋ยวเอาราคาขนาดกลางๆก่อนนะครับผมมาโซนฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ สำหรับบอนสีหกลงปีนี้นะครับค่อนข้างที่จะทำยากพอสมควรนะครับผมหลายๆสวนนั่นกะบ่ค่อยมีบอนสีหกลงมาขายเนื่องจากฝนตกชุกเกินไปจะทำให้เพิ่นกัดสียากนั่นเองนะครับแล้วก็บางส่วนนั้นชอบลงหัวนะครับผมวันนี้นะครับผมจะคัดเลือกบอนสีหกหลงที่เป็นฟอร์มกอขนาดกลางๆนะครับผมทุกท่านแต่ว่า มีหัวและก็กัดสีสวยแล้วนะครับกระถางนี้นะครับผมมีอยู่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่าน เป็นสีชมพูแบบลายสวยๆอย่างนี้นะครับผมกระถางนี้มีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับจะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับ นี่ครับได้แบบสิบกว่าต้นเป็นกออย่างนี้เลยนะครับผมเป็นกอธรรมชาติด้วยนะครับผม บอนสีหกหลงนั่นก็เป็นบอนโบราณตัวหนึ่งที่ยังได้รับความนิยมและก็ผู้คนสนใจไปปลูกประดับหน้าบ้านนะครับเพราะว่าเป็นชื่อที่มงคลและก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับผมไปต่อบอนสีชนิดอื่นกันนะครับผม มาต่อกันที่บอนพื้นใบสีแดงนะครับผมอันนี้จะเป็นบอนสีพญาพันวังที่เป็นไส้แม่พันธุ์ใบใหญ่ๆนะครับผม อันนี้เพิ่นกัดสีสวยแล้วก็เป็นฟอร์มตั้งแม่แล้วนะครับผม สำหรับกระถางนี้มีจำนวนหลายต้นอยู่นะครับ สำหรับกระถางนี้ถ้านับรวมหน่อด้วยแปดต้นเลยนะครับผม นี่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ฟอร์มกอแบบธรรมชาติที่กำลังแตกหน่อเพียบเลยนะครับ สำหรับบอนสีพญาพันวังกระถางนี้นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์จะให้ราคาพิเศษอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกอที่ค่อนข้างที่จะได้หลายต้นและก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมได้ไซส์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงโตเลยนะครับ มาต่อกันที่ไม้พื้นใบสีขาวกันบ้างนะครับผมอย่างเช่นบอนสีกวนอิมกระถางนี้นะครับผมสำหรับบอนสีกวนอิมกระถางนี้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ใบใหญ่ประมาณเท่าฝ่ามือเลยนะครับผมกระถางนี้เป็นฟอร์มกอมีจำนวนต้นอยู่ที่ สำหรับบอนสีกวนอิมกระถางนี้เป็นฟอร์มกอธรรมชาติมี เจ็ดแปด ต้นและก็พร้อมจุดหัวไปด้วยนะครับ บอนสีกวนอิมกระถางนี้เป็นฟอร์มใหญ่ไซส์แม่พันธุ์จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบ ไซส์แม่พันธุ์แบบใหญ่ๆแต่ว่าราคากลางๆนะครับ ขยับข้ามมาโซนฝั่งนี้นะครับผมเพื่อเป็นการสลับกันนะครับผมกระถางนี้คือบอนสีหงสุวรรณนะครับผมทุกท่านบอนสีหงสุวรรณกระถางนี้เป็นฟอร์มใหญ่มากๆเลยนะครับผมได้จำนวนหลายต้นด้วยนะครับผม มาชมลำต้นของเพื่อนนะครับสำหรับบอนสีหงสุวรรณกระถางนี้ ได้ สิบเอ็ด สิบสอง ต้นเลยนะครับผมมีแต่ต้นใหญ่ๆแล้วก็มีหนอแทงขึ้นรอบข้างแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟอร์มกอใหญ่ฟอร์มอลังการนะครับ บอนสีหงสุวรรณกระถางนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับตกต้นละไม่กี่บาทแถมได้กอใหญ่ไปตั้งประดับบ้านแล้วก็มีชื่อเป็นมงคลอีกต่างหากนะครับผม มาชมบอนสีใบใหญ่ๆกันบ้างนะครับอย่างเช่นบอนสีนางไหมกระถางนี่นะครับผมเป็นต้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับความสูงประมาณหกสิบเซนได้นะครับผมสำหรับกระถางนี่เป็นใบเข้มใบมันวาวและใบสวยนะครับกระถางนี่นะครับผมได้จำนวนต้น สำหรับบอนสีนางไหมกระถางนี่นะครับได้ประมาณ แปดเก้า ต้นเลยนะครับบอนสีนางไหมกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้ก็เป็นต้นที่ใหญ่และก็เป็นไม้โบราณตัวหนึ่งที่ทนแดดทนฝนดีมากๆเลยนะครับสำหรับบอนสีนางไหมนะครับ สำหรับใครที่ชอบไม้พื้นใบใหญ่แล้วก็ได้หลายต้นนะครับผมแล้วก็เป็นสีชมพูด้วยนะครับสำหรับกระถางนี้คือบอนสีหลวงราชเสน่หาที่เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับแต่ละใบของเพิ่นนั้นใบล้นฝ่ามือเลยนะครับผม นี่ครับมีแต่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ลายกำลังขึ้นสวยชัดเจนนะครับผมกระถางนี่ได้หลายต้นมากๆเลยนะครับผมเป็นฟอร์มกอใหญ่นะครับ สำหรับกระถางนี่นะครับผมมีการแทงหน่อขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ต้นใหญ่นะครับผมสำหรับคนที่อยากเอาไปขยายพันธุ์หรือว่าหรือว่าไปตั้งโชว์ตั้งประดับ กอนี่ก็เหมาะนะครับผมทุกท่านของราชเสน่หากระถางนี้จะขายอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบกอใหญ่ได้หลายต้นและก็เป็นสีชมพูค่อนข้างที่จะสวยนะครับ มาชมบอนสีปีกกินรีที่เป็นใบใหญ่ยาวๆกันบ้างนะครับผมทุกท่านกระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ที่ แผลงนะครับผมทุกท่านกลายแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นหัวที่แก่จัดมากๆเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับผมมี เจ็ดแปด ต้นใหญ่นะครับ สำหรับบอนสีปีกกินรีฟอร์มนี้นะครับผมเป็นความสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนกระถางนี้จะขายอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ รวมส่งเดี๋ยวพาไปดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับ นี่ครับจำนวนต้นของเพิ่นเจ็ดแปดต้นใหญ่นะเมื่อเทียบกับนิ้วนะครับผมต้องใช้สองนิ้วเทียบเลยนะครับผมเนื่องจากมีต้นใหญ่จริงๆนะครับผมสำหรับคนที่ชอบไม้ใหญ่และก็ลำต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับบ่ควรพลาดนะครับผม ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมถึงตรงนี้ใครชอบกระถางไหนก็รีบๆเอฟเด้อครับผมเดี๋ยวจะบ่ทันนะครับ มีบอนฟอร์มกอสวยๆมาแบ่งเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมและช่วยอุดหนุนนะครับ